ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพุธที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ประเทศแห่งความหวัง ผมหวังว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่มีแต่ความหวัง ชาวไทยมีแต่ความหวัง ความรัก และความเคารพซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ฟังซึ่งกันและกัน ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม ในเมื่อเราเป็นคนไทย เพื่อนพี่น้องชาวไทยด้วยกัน เราก็น่าจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน ฟังซึ่งกันและกัน และมีความรักซึ่งกันและกัน ใครผิดใจกันขอให้อโหสิกัน และหันหน้าเข้าหากัน ความรู้สึกจากก้นบึ้งของหัวใจท่านอ้นวัชเรศร วิวัชรวงศ์ ก่อนเดินทางกลับสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา นี่ไม่ใช่การอ่านสคริปต์ เป็นการด้นสดจากการเฝ้ามองประเทศไทยมานาน แต่ละคำล้วนมีความหมายเพื่อคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะเสื้อสีอะไร อยู่ขั้วการเมืองไหน ล้วนต้องการความรักความหวัง ท่านอ้นรู้ดีว่าสถานการณ์ของประเทศไทยเป็นอย่างไร และต้องแก้ปัญหาอย่างไร การให้เกียรติซึ่งกันและกัน รับฟังซึ่งกันและกันสำคัญมากครับ เพราะผู้คนในสังคมเริ่มที่จะละเลยสิ่งเหล่านี้ สังคมคนยุคใหม่มักมองตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ความคิดตัวเองเป็นใหญ่ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่น้อยลง โบนัฐถามหัฒนา เธอตาดีครับ มองเห็นในสิ่งที่หลายๆคนไม่ทันสังเกต คือข้อความบนเสื้อยืดที่ท่านอ้นสวมใส่ ที่สนามบินสุวรรณภูมิก่อนเดินทางออกจากประเทศไทย เป็นเสื้อสีฟ้าเขียนว่า Virtue and Ideas Give Hope คุณธรรมและอุดมคติให้ความหวัง เหมือนเป็นการฝากถึงคนไทยทุกคน ช่วยกันทำให้ประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งความสุข เป็นดินแดนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและมีความหวัง แล้วจะสร้างความหวังกันอย่างไร ตัดภาพมาที่การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี คงจะจบได้ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เห็นด้วยกับนิพิฏฐ์อินทรสมบัติที่โพสต์ข้อความว่า ใครจะเป็นรัฐบาล ทำไมเราต้องเคียดแค้นชิงชัง ด่าด้วยคำหยาบ ผมว่าเราทำมาหากินหาเงินไว้ซื้อมาม่ากินตอนดึกๆดีกว่าครับ รัฐบาลที่ดีคือรัฐบาลที่ประชาชนรู้สึกว่ายังมีรัฐบาลอยู่ จะชอบหรือไม่ชอบมันต้องมีรัฐบาลครับ เพราะรัฐบาลเป็นนกลไกเริ่มต้นของส่วนราชการและภาคเอกชน ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ประเทศขยับไปข้างหน้า ต่อให้วันนี้ก้าวไกลได้เป็นรัฐบาล พิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ก็ต้องปล่อยให้เดินไปตามครรลอง ให้ได้ทำหน้าที่รัฐบาล แต่เมื่อไรก็ตาม ให้ความใส่ใจในการเป็นรัฐบาลน้อยกว่าการรุกไล่สถาบันหลักของชาติ แทนที่จะมุ่งแก้ปัญหาปากท้องของประชาชน กลับทำตัวเป็นนักปฏิวัติหรือทุกอย่างที่ขวางหน้า เมื่อนั้นประชาชนก็มีสิทธิ์ออกมาขับไล่รัฐบาล ต้องยอมรับความจริงว่าการเมืองวันนี้ไม่มีพื้นฐานของความรักคุณธรรม การเคารพซึ่งกันและกัน แต่ยืนอยู่บนวาทกรรมที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง จนหลายครั้งวาทกรรมกลายเป็นกับดักพันธนาการคนสร้างวาทกรรมนั่นเอง ย้อนวาทกรรมปิดสวิตช์สวกันอีกครั้งครับ จะบอกว่านี่คือความหวังก็ว่าได้ หวังว่าสสที่ได้รับเลือกทั้งสภาห้าร้อยคน จะช่วยกันปิดสวิตช์สวด้วยการพร้อมใจกันโหวตนายกรัฐมนตรี โดยไม่ต้องพึ่งพาเสียงของสวแม้แต่เสียงเดียว เป็นความหวังของพรรคก้าวไกลในวันที่ตัวเองเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล แม้กระทั่งความพยายามในการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง พรรคก้าวไกลก็เรียกร้องทุกพรรคการเมืองร่วมกันปิดสวิตช์สวอีกทางหนึ่ง แต่เมื่อเวลาเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยน พรรคก้าวไกลกำลังจะเป็นฝ่ายค้าน เกิดมโนสำนึกขึ้นมาใหม่ กูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้ แถลงการพรรคก้าวไกลวานนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าพรรคการเมืองนี้คือศูนย์กลางของจักรวาล พรรคก้าวไกลเรียกสิ่งนี้ว่าจุดยืน หนึ่ง รัฐบาลผสมข้ามขั้วที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล มีการนำพรรครัฐบาลขั้วเดิมเกือบทั้งหมดมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วย เท่ากับขัดต่อเจตนารมณ์ของประชาชนที่แสดงออกอย่างชัดเจนในวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าต้องการพลิกขั้วรัฐบาล สอง การที่พรรคก้าวไกลจะโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐบาลผสมข้ามขั้วนี้ ไม่ใช่การปิดสวิตช์สวตามที่มีการกล่าวอ้าง แต่เป็นการเดินตามสวเพื่อปิดสวิตช์ก้าวไกล เพราะหากทุกพรรคการเมืองมีเจตนาที่จะปิดสวิตช์สวและเคารพเจตจำนงของประชาชนอย่างแท้จริง ก็ต้องแสดงออกโดยการโหวตให้รัฐบาลเสียงข้างมากที่จัดตั้งโดยก้าวไกลตั้งแต่แรก ไม่ใช่การจัดตั้งรัฐบาลตามความต้องการของสวและอ้างว่าปิดสวิตช์สว สาม แม้ขณะนี้จะยังไม่มีความชัดเจนเรื่ององค์ประกอบคณะรัฐมนตรี แต่เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าหน้าตาคณะรัฐมนตรีจะไม่แตกต่างจากรัฐบาลเดิมมากนัก พรรคก้าวไกลไม่เชื่อว่าการจัดตั้งรัฐบาลโดยเกรงใจผู้มีอำนาจแต่ไม่เกรงใจประชาชน จะผลักดันวาระที่ก้าวหน้าและนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาให้ประชาชนอย่างแท้จริงได้ พรรคก้าวไกลยืนยันอีกครั้งว่าการไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีผสมข้ามขั้วนั้น เราไม่ได้พิจารณาบนพื้นฐานของคุณสมบัติของตัวแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทย แต่เป็นการตัดสินใจบนจุดยืนทางการเมืองและคำสัญญาที่พรรคก้าวไกลได้ให้ไว้กับประชาชนคือ มีเราไม่มีลุง มีลุงไม่มีเรา ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง ซึ่งพรรคก้าวไกลไม่สามารถตระบัดสัตย์ต่อประชาชนได้ นี่คือแถลงการณ์ของพรรคการเมืองที่เห็นแก่ตัวอย่างที่สุด อะไรก็ตามที่ไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองคิดไว้ตั้งแต่ต้นถือว่าผิด ก้าวไกลในฐานะพรรคการเมืองที่เป็นตัวตั้งตัวตีออกแคมเปญปิดสวิตช์สว ก็แสดงว่ามีความประสงค์จะแก้ปัญหาการมีอิทธิพลของสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีจริงๆ หากมองในแง่อุดมการณ์ การปิดสวิตช์สวถือเป็นสัญญาประชาคมที่พรรคก้าวไกลต้องทำให้ได้ไม่ว่าการเมืองจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็ตาม แม้พรรคการเมืองอื่นไม่เห็นด้วยแต่แรกแต่ก็เป็นหน้าที่ของพรรคก้าวไกลในการเป็นศูนย์รวมของการปิดสวิตช์สว แต่เมื่อตัวเองไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลความหมายของการปิดสวิตช์สวกลับเปลี่ยนไปกลายเป็นการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วมีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเรา เรื่องอะไรจะปิดสวิตช์สวให้ลุงได้เป็นรัฐบาลต่อ พรรคก้าวไกลมาจากการเลือกตั้งของประชาชน พรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติประชาชนก็เป็นผู้เลือกมา พรรคก้าวไกลอ้างว่าตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตยกลับด้อยค่าประชาชนที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติ ประเทศไม่อาจมีความหวังและความรักได้เลยหากนักการเมืองมองประชาชนที่ไม่ได้เลือกพรรคตัวเองเป็นศัตรูที่ไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ อย่างน้อยให้เกียรติซึ่งกันและกันบ้าง หนึ่งเสียงของประชาชน ไม่ว่าจะเลือกพรรคไหนก็เป็นหนึ่งเสียงที่นักการเมืองต้องเคารพ แต่พรรคก้าวไกล กลับไม่เข้าใจกติกาพื้นฐานนี้เลย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ